เป็นนักเลงมากเลย
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ผมชื่อ ธีรพนธ์ โห้วัฒนรัตน์นะฮะ ชื่อเล่นขวัญนะฮะ มาจากจังหวัดลำปางครับผม เกิดมาตั้งแต่อายุ เจ็ดแปดขวบละเริ่มร้องเพลงมาจบป เจ็ด ก็ได้มา ร้องเพลงเชียร์รำวงย้อนยุคเขามีรำวงย้อนยุคกันก็มาสมัคร หลังจากนั้นก็ร้องร้านอาหารมั่ง พอดีเห็นรายการ ไมค์ทองคำเข้า ลูกเมียก็บอกให้ ลองไปประกวดดู เพราะว่า ไม่อยากเก็บเสียงไว้ อยากจะมาโชว์ให้ พี่น้อง ทั่วประเทศ ได้ฟังกัน ก็คิดว่ารายการไมค์ทองคำ จะส่งเสริม นักร้องลำปางสักคน ให้ไปถึงดวงดาวมั่ง วันนี้จะมาร้องเพลงของพ่อไวยพจน์ สามปีที่ไร้นางครับผม
สามปีที่ไร้นาง
ครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
มองของนาเมื่อกรานาเกี่ยวโดดเดี่ยวเปลี่ยวสวง เฝ้าคิดถึงรวงพุ่มพวง วันปี เคยได้จับเกี่ยวเกี่ยวข้าวกับเจ้าทุกปี แต่มา บัดนี้มิมีเจ้าเหมือนดังเคย โอ้รวงเอ๋ยหนอรวงข้า เจ้าลืมสัญญา รวงเอ๋ยเจ้าบอกแค่คอยเออเพียงสามปีแล่นจะมาให้พี่ นี้ชื่นเชยเจ้าลืมเสียสิ้น แม้ถิ่นที่เคยโอ้รวงเอ๋ยไปอยู่ที่ใด หรือเจ้ามัวเพลิน ในเมืองกรุง เลยลืมท้องกรุง บ้านนาไกล หรือโดนเขาทำให้ช้ำใจ เจ้านาจึงไม่กลับบ้านนา หรือเจ้าโดน มารสร้างคม หลอกเชยชม จนสมอุราให้เป็นมลทิน สิ้นราคาเจ้าหลังน้ำตาม ให้ตรมตรอมที่ได้ฟังเพลง บรรเลงมาผู้หญิงกินน้ำตา จนพายโปมเมื่อเขาชอบใจ ก็เด็ดดมดอมเจ้าคงตรมตรอม ทุกคืนวันพี่ให้ อภัย เสมอมา นึกเสียว่าเป็นความฝัน ลงผิดไปแล้ว ก็แล้วการกลับมาสร้างสวรรค์ แห่งบ้านนา เออเรา
คราวนี้มันมันจะมีอยู่บางจุดที่รู้สึกกับพี่เหมือนจะพยายามปั้นจะให้เป็นไวยพจน์ อ่าไอ้ลูกเอื้อนเนี่ยพี่จะสะบัดให้สุดกว่านี้ผมว่ามันจะเพราะกว่านี้ นี่พี่ร้องแค่พี่ได้ฟังเพลงอืมบรรเลงมาแต่ถ้าไวยพจน์เนี่ยพอไวยพจน์ก็จะสะบัดพี่ได้ฟังเพลงอืมบรรเลงมาเนี่ยอารมณ์มันคือประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมอาจจะมีแนวชัยเมืองสิงห์อยู่ในตัวของไวยพจน์ แต่ถามว่าวิธีการร้องถูกต้องไหมถูกต้อง
กำลังพลังดีมากเนาะ เต็มหลอดเลย จริงๆแล้วเพลงเก่าอย่างเงี้ยแค่พี่นำมาร้องเนี่ย พวกเราก็รู้สึกชื่นใจแล้วล่ะ
สิ่งที่ อยากจะเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อยากคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่พี่ขวัญควรระวังก็คือ เหมือนเราดูแบบ ถ้าอีสานเขาจะเรียกว่ากูละนะ เหมือนเราเชื่อมั่นในความสามารถจนจนคล้ายๆจะประมาทแต่ไม่ใช่ประมาทนะแต่คล้ายๆอย่างนั้น อย่างร้องเพลงมันก็เลยมีอาการทิ้งๆขว้างๆในบางจุดแทนที่มันจะขยี้ได้มากกว่านี้ และก็ที่สำคัญก็คืออย่า อย่าดูเฉยเมยกับความสามารถตัวเองจนเกินไปจริงจังกับมันมากขึ้น เพราะว่านี่คือใช่ละตัวจริงคนหนึ่งเลยทีเดียว ชื่นชมครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ โชคดีครับเจอกันครับ
โชคดีครับ
มีแล้ววันนี้ ดีใจเลยเดี๋ยวได้มาแห่งใหม่เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวได้มาใหม่ ดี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 เยี่ยมเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ รอบหน้าเอา เยอะๆกว่านี้เลย
สักคน ให้ไปถึงดวงดาวมั่ง วันนี้จะมาร้องเพลงของพ่อไวยพจน์ สามปีที่ไร้นางครับผม
สามปีที่ไร้นาง
ครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
มองของนาเมื่อกรานาเกี่ยวโดดเดี่ยวเปลี่ยวสวง เฝ้าคิดถึงรวงพุ่มพวง วันพี เคยได้จับเกี่ยวเกี่ยวข้าวกับเจ้าทุกปี แต่มา บัดนี้มิมีเจ้าเหมือนดังเคย โอ้รวงเอ๋ยหนอรวงข้า เจ้าลืมสัญญา หรือรวงเอ๋ยเจ้าบอกแค่คอยเออเพียงสามปีแล่นจะมาให้พี่ นี้ชื่นเชยเจ้าลืมเสียสิ้น แม้ถิ่นที่เคยโอ้รวงเอ๋ยไปอยู่ที่ใด หรือเจ้ามัวเพลิน ในเมืองกรุง เลยลืมท้องกรุง บ้านนาไกล หรือโดนเขาทำให้ช้ำใจ เจ้านาจึงไม่กลับบ้านนา หรือเจ้าโดน มารสร้างคม หลอกเชยชม จนสมอุราให้เป็นมลทิน สิ้นราคาเจ้าหลั่งน้ำตาม ให้ตรมตรอมที่ได้ฟังเพลง บรรเลงมาผู้หญิงกินน้ำตา จนพายโป เมื่อเขาชอบใจ ก็เด็ดดมดอมเจ้าคงตรมตรอม ทุกคืนวันพี่ให้ อภัย เสมอมา นึกเสียว่าเป็นความฝัน ลงผิดไปแล้ว
เป็นนักเลงมากเลย
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ผมชื่อ ธีรพนธ์ โห้วัฒนรัตน์นะฮะ ชื่อเล่นขวัญนะฮะ มาจากจังหวัดลำปางครับผม เกิดมาตั้งแต่อายุ เจ็ดแปดขวบละเริ่มร้องเพลงมาจบป เจ็ด ก็ได้มา ร้องเพลงเชียร์รำวงย้อนยุคเขามีรำวงย้อนยุคกันก็มาสมัคร หลังจากนั้นก็ร้องร้านอาหารมั่ง พอดีเห็นรายการ ไมค์ทองคำเข้า ลูกเมียก็บอกให้ ลองไปประกวดดู เพราะว่า ไม่อยากเก็บเสียงไว้ อยากจะมาโชว์ให้ พี่น้อง ทั่วประเทศ ได้ฟังกัน ก็คิดว่ารายการไมค์ทองคำ จะส่งเสริม นักร้องลำปาง
ก็แล้วการกลับมาสร้างสวรรค์ แห่งบ้านนา เออเรา
ครับ สุดยอดมาก เยี่ยม
คราวนี้มันมันจะมีอยู่บางจุดที่รู้สึกกับพี่เหมือนจะพยายามปั้นจะให้เป็นไวยพจน์ อ่าไอ้ลูกเอื้อนเนี่ยพี่จะสะบัดให้สุดกว่านี้ผมว่ามันจะเพราะกว่านี้ นี่พี่ร้องแค่พี่ได้ฟังเพลงอืมบรรเลงมาแต่ถ้าไวยพจน์เนี่ยพอไวยพจน์ก็จะสะบัดพี่ได้ฟังเพลง บรรเลงมาเนี่ยอารมณ์มันคือประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมอาจจะมีแนวชัยเมืองสิงห์อยู่ในตัวของไวยพจน์ แต่ถามว่าวิธีการร้องถูกต้องไหม